สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee แล้วเราก็ได้มาเล่นเกม P T นะครับ เป็นเกมไม่น่ากลัวที่มันเคยแคบเกือบจะลง PlayStation สี่ ครับแต่แม่งก็โดนถูก cancel ไปครับ แต่ตอนนี้มันก็ได้มาลงในคอมแล้ว เพราะว่ามีคนเอา Unity Engine มาใช้ก็ทำจำลองให้เหมือนเกม P T บน พี เอส สี่ ครับ มันจะน่ากลัวแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ผมก็จะเดินไปแล้ว ดูสิมันจะเหมือนเกมแท้ๆของเขาหรือเปล่า ตอนนี้ ผีต้องน่ากลัวสัสๆแน่นอนครับ ผมมั่นใจได้ เราก็จะค่อยๆไปครับ เราจะนี่คือภาพภาพหายก็ไม่รู้ แล้วเราก็จะไปดูเวลา นี่เป็นเวลา เออจะตีหนึ่งแล้วนี่ตีหนึ่งเอ้ยไม่ใช่เออ เอ้ยจะเที่ยงคืนแล้วพูดผิดเนี่ย เราก็เดินไปเรื่อยแล้วก็มีภาพเต็มบ้านเลยคนบ้ามีภาพเต็มบ้าน ภาพเยอะเกินไปแล้ว ภาพนี้อะไรมั่ง ไม่รู้จักสักคนหนึ่งเลย นะครับนั่นเลย เออคันรักแล้วเว้ยฮะ <laughs> โอเคได้ยินเสียงแปลกๆกันนะ ประตูนี่เราเข้าได้เอ้ย อ๋อเปิดไฟได้ <laughs> เมื่อกี้รู้สึกเหมือนหัวหัว หัวไปโขกกับกับฝกับกับประตู อ๋อมีเงาด้วยเว้ยเยี่ยมโอเคเราจะไปตรงนี้กันนะ มีอะไรให้ผมไหมโน้ตเขียนว่าระวังตัวด้วยจะแก๊ปดออะไรวะ งงอ่านแล้วงง แน่ใจว่าเราคือเราเราเท่านั้น จะแก๊ปดออะไรวะอ้าว ประตูเปิดไม่ได้หรืออะไรต้องขึ้นไปชั้นชั้นสองป่ะ อะไรอะไรเสียงอะไร ประตูไหน โหประตูนี้ไม่ใช่หรอกว่าประตูนั้นแน่ๆเลย มั่นใจครับว่าประตูนี้ อืม เสียงร้องไห้จากใครอ่ะ เปิดไฟตลอดไว้ก็ดีเนาะ โอเคเราก็เดินกลับไป ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรก็เดินกลับไปกลับมา เปิดได้ไหมเนี่ยเอาเปิดไม่ได้เอา ก็ไปไหนวะ อ้าว วิ่งได้มาวิ่งไม่ได้เลยเดินได้อย่างเดียวนะ อ้าวไฟดับไอ้สัตว์ เดี๋ยวครับครับถ้าคนถ้าเดิน ถ้าไฟดับเราต้องเดินถอยหลังมาครับเราอย่าไปอยู่เลยครับไอ้สัตว์ เราจะต้องเดินที่ประตู คือเกอ หรือมันต้องให้เราเดินแบบนั้น รู้ว่าแล้ว เหตุการณ์นี้จะอยู่แต่ในบ้านใช่ไหมไม่มีที่ใดแล้ว แล้วก็มีมีไฟฉายเขาก็จะไม่ไม่กลัวใช่ไหม แล้วมีแมลงสาบแมลงสาบ แล้วก็จะเดินไปเดินมาครับแล้วก็จะกลัวกับตัวเองใช่ไหม แล้วต้องไปเปิดประตูแล้วกูหันหลังกูอาจจะเจอที่อะไรก็ได้ใครจะไปรู้ โอเคไม่มีเออโอเคไฟไฟช็อตเฉยๆ ข้างบนนี่มีอะไรน่ากลัวมีผียืนอยู่ข้างบนมั้วะ เฮ้ย มีก็ออกมาเถอะ นะครับเราก็จะไป เดินกลับไปกลับมาอีกแล้วครับ เห็นกูเดินกลับไปกลับมาครับ เดินไปสุดนั่นครับไป ออกจากบ้านก็จบแล้ว ฮ่า ไม่ให้เดินกลับไปกลับมา แล้วเวลาก็ไม่เดิน <laughs> นาฬิกาพังมั้ยถ้านาฬิกาพังมันต้องดับดิ ทำไมเสียงมันเริ่มดังขึ้นครับ นี่เงาใครอ่ะ <laughs> กูเห็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันเริ่มแดงขึ้นป่ะวะน่ะ ปิดไฟ เห็นอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ เราก็จะแอบย่องย่องมองครับเราจะเป็นไก่ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮะฮะฮะจับกูดิจับกูดิมาจ้ะบ้าจ้ะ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 โอเคละหายไปแล้ว อยู่ข้างบนไหมครับ อยู่ข้างบนไหมครับ ไม่อยู่เลยครับ ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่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 ข้างบนไม่อยู่ข้างบนไม่อยู่ไหนเลย ไม่อยู่เฮ้ยเหี้ยโดนเชิญประตู ครับผมเดินกลับเฮ้ยเอาเหี้ย ขยับได้ไหม นั่นนั่นครับคือจุดจบของเราใช่ไหมครับเราก็ได้เออ ที่จริงเออจริงที่จริงเกมนี้มันก็ชื่อว่า P.T ครับแต่ว่ามันเอามาดัด เอามาดัดแปลงให้เหมือนก็เลยชื่อว่าพุนพันนิตี้ PuniTy นะครับ ไม่รู้แม่งอ่านไงนะ PuniTy พันนิตี้นะ นะ ก็สุดท้ายเราก็โดนไอหุ่นนั่นหุ่นผีเลยก็มือครับโดนหักหักคอไม่ได้ยินเสียงหักคอครับแล้วมันก็ได้ทำการดูดกระเจียวเราครับตอนนี้มันก็ยังดูดครับ ไม่รู้ดูดกระเจียวทำไมทำยังไงขอกระเจียวดีก็ ถ้าขอไอ้ดีให้ดูดดูดิต้องหักคอแล้วก็ดูดเจียวเนี่ยดูดใหญ่เลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บคิโมชิ นะครับเกมแม่งสั้นมากครับเพราะว่า ถ้าสร้างให้แบบเต็มรูปแบบแม่งก็คงใช้เวลาเยอะใช่ไหม <laughs> นะ ถ้าสนุกหรือว่ากลัว ตรงนั้นตรงที่แม่งออกมาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยครับผมชื่อ Nopee แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในเกมอื่นเพียว